สวัสดีค่ะ พี่มินนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์น้ำมันปู่นะคะ เมื่อคืนคือแบบปวดหลังปวดหัวมากนะคะ แล้วก็แบบว่าใช้ทาสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ คือหายเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยฝันด้วยนะคะ ฝันว่ามีคุณหมอนะคะ แล้วคุณหมอเนี่ยยิ้มเหมือนปู่เลยนะคะ เหมือนปู่เลย แล้วก็ในใจคิดว่า เอ๊ะ คุณหมอดูแปลกๆ คือคุณหมอประจำตัวนะคะ แล้วก็มาฉีดยาให้ คือตื่นขึ้นมาตอนเช้าคือหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ เพราะปกติเนี่ยจะปวดหัวแบบมันเป็นไมเกรนนะคะ มันก็จะปวดหัวเรื้อรัง แล้วก็แบบกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยมันก็อักเสบ อักเสบง่ายนะคะ เนี่ยแหละ แล้วก็แบบได้อธิษฐานจิตกับน้ำมันปู่ไปนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลย แล้วก็ลูกหลานหลายท่านนะคะ ก็ชื่นชมมากเลยนะคะ กับน้ำมันปู่นะคะ สองนาคาพ่อปู่ศรีสุโธ แล้วก็พ่อปู่ภุชงค์นะคะ ที่ท่านนะคะ เหมือนกับเออมาแนะนำนะคะ ว่าสมุนไพรอย่างนั้นอย่างนี้อะไรแบบนี้ท่านมาให้สูตรนะคะ ก็คือผสมรวมกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็มาแนะนำไว้ แล้วก็ท่านก็เมตตาให้พลังงานอธิษฐานจิตด้วยนะคะ ให้เอาไว้รักษาคนนะคะ คนละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทใช้ได้นานนะคะ ส่วนผสมเข้มข้นมากนะคะ ส่วนผสมสมุนไพรเข้มข้นมาก มีสมุนไพรพวกขิงพวกไพล แล้วก็มีอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจทำน้ำมันปู่เนี่ยเพื่อเอาไว้ทาท้องบรรเทากรดไหลย้อนนะคะ คือช่วงหนึ่งพี่มินกรดไหลย้อนกำเริบเพราะว่าทานยาฆ่าเชื้อติดต่อกันต่อเนื่องแล้วลำไส้มันแปรปรวน แล้วก็คือแบบหายใจไม่ออก หายใจไม่ออกเลยนะคะ คือ คือ คือคำว่าหายใจไม่ออกนี่เข้าใจกันอยู่เนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันไม่หายใจมันคงตายแหละ แต่ว่าในคำนิยามว่าหายใจไม่ออกคือลมมันเหมือนกับเลอมันก็ไม่เลอ แต่ลมมันแน่นอยู่ในท้อง แล้วก็ตดก็ไม่ตดอะไรเงี้ย มันก็แบบใครเป็นใครเคยเป็นน่ะจะรู้เลยว่ามันทรมานขนาดไหน แบบว่านั่งก็ไม่ได้นะคะ ต้องเดินนะคะ เดินมากๆเข่าก็ปวดข้อเท้าก็ปวดอีกอะไรเงี้ย นอนก็ไม่ได้ นอนก็คือทรมานมันเหมือนกับมีอะไรทับอกอะไรแบบเนี้ยนะคะ เนี่ย แล้วก็แบบว่าเออแบบขอพ่อปู่เลย ขอพ่อปู่ช่วยช่วยหน่อยเงี้ย พ่อปู่ก็บอกเออให้ทำอย่างนี้นะ ให้ทำน้ำมันออกมาแล้วเอามาช่วยคนอะไรแบบเนี้ยนะคะก็นะคะ แล้วก็ขายครู ขายครูคือถวายปู่นะ ทำร่วมบุญกับปู่นะคะ เก้าสิบเก้าบาท ขวดละสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ สมุนไพรเราเข้มข้นมากนะคะ แล้วก็ทาแก้คัน เมื่อวานมีคนบูชาไปแล้วไปทาแก้คัน ก็ปรากฏแบบเขาบอกว่าเขาหายคันทันทีเลยนะคะ บอกพวกคันแพ้อะไรอย่างเงี้ยมานาน อันนี้ก็ความเชื่อและประสบการณ์ส่วนบุคคลเนาะ ประสบการณ์ส่วนบุคคลนะคะ จะเป็น เอ่อ นะคะ อาจจะเป็นแบบว่า เออ สมุนไพรเราถูกกับเขาพอดี หรือว่าเขามีบุญสัมพันธ์กับปู่พอดีอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็ลองดูนะคะ เปิดใจนะคะ เปิดใจนะคะ อันนี้แบบไม่ติดสติกเกอร์นะคะ เพราะว่าพี่มีนเอามาใช้เองเนาะ เอ่อ ก็เปิดใจนะคะ เปิดใจลองใช้กันดูนะคะ ลองใช้กันดู แล้วก็ตรงนี้เนี่ยพี่มินตั้งใจทำมากๆเลย ลองใช้น้ำมันปู่ดูนะคะ เอ่อลอง ลองดูก่อนก็ได้ทาท้องเบาๆไม่ต้องนวดท้องเป็นนะคะ แล้วก็เวลาก่อนออกกำลังกายเนี่ย เอาไปทาท้องเนี่ย ช่วยเบิร์น ช่วยขับเหงื่อด้วย นะคะ แบบคือดีมากๆเลย ดีมากๆ อยากให้ได้ลองกัน แล้วก็น้ำมันก็หอมด้วยนะคะเอ่ออยากให้ได้ลองกันนะคะ มาลองกันได้นะน้ำมันปู่นะคะพ่อปู่ศรีสุโธ แล้วก็พ่อปู่ภุชงค์นะคะ ท่านเมตตาตรงนี้ไว้ให้นะคะ ขอเชิญชวนนะคะ กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ กดที่ตะกร้าได้เลย แล้วก็ทุกๆช่องทางที่เราให้บูชากันอยู่นะคะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ มาสนับสนุนสนับสนุนช่องพี่มินด้วยนะคะ